เก้ากันยา ปีห้าหก ในขณะ เข้าพรรษาอยู่ ช่วงนี้มันจะ มันจะเป็นความรู้ที่ เห็นทุกอย่างทำงาน มันเป็นความรู้ที่ออกมาสังเกตดูทุกอย่างทำงาน เห็นตัวเองทำงานด้วยกันสามคน ตัวเองทำงานแยกกันทำงาน แต่ตัวที่มันรู้เฉยๆอยู่โดยที่ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเลยมันเดินเองมันกินข้าวเองมันมีอยู่ขณะหนึ่งมันไปเก็บผ้ามาสามผืนที่ตากไว้อยู่ข้างกุฏิมาพับแล้วก็กราบลง ทุกอย่างเป็นตัวเฝ้าสังเกต ทุกอย่างทำงานเองโดยธรรมชาติของเขามันมีเหตุเพราะเหตุนั้นเลยมาเป็นเหตุนี้เพราะเหตุนั้นเลยผลเลยเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนี้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเหมือนว่ามันจะไม่มีแต่ที่แท้แล้วมันเป็นเหตุของกัน แต่ในขณะนั้นมันก็มีความเขาเรียกว่ามีศรัทธาอย่างท่วมท้นนะมีความเชื่ออย่างท่วมท้น มีความยินดี พอใจ อยู่ในความรู้ ที่มีความคล่องตัวสูงมาก นะ เวลาที่เห็นมันเป็นความรู้สึกที่เหนือคำพูด เป็นความรู้ที่เต็มอิ่มอยู่ชื่นชมอยู่กับความรู้ที่คล่องตัวไม่ว่าจะไปแตะอะไรความรู้มันเห็นต้นสายปลายเหตุได้อย่างคล่องอย่างเช่นเห็นเสามันก็เห็นเป็นต้นไม้เขาก็ไปตัดใจ เอามาต่อเอามาเรียงกัน เห็นถนนก็เห็นเป็นลูกเป็นภูเขาเป็นหิน ถนนทุกอย่างมันยุบลงยุบตัวลง ทุกอย่างมันลาบลงลาบลงลาบลง ว่างลงว่างลง มันเป็นความรู้ที่ว่างอยู่ คือมองไปทุกอย่างเนี่ยมันเสมอกัน มันระนาบราบเรียบ มันว่างไปหมดเลยแต่มันยังมีตัวชื่นชมอยู่นะ ตอนนั้นยังไม่รู้สึกตัวความรู้นั้นน่ะระนาบ ราบเรียบว่างอยู่ชื่นชมในความรู้ของตัวเองโอ้ มองไปนี่มันว่าง สบายเย็นจิตใจ ตรงนี้ถ้าไม่มีคนบอกมันจะไม่รู้สึกตัวเลยนะมันเป็นความรู้ที่เตือนสติเราขึ้นมา ท่านไม่รู้เหรอท่านไม่รู้เหรอฮะท่านไม่รู้เหรอ ผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นี่แหละคือผู้ที่หลงว่างั้น ความรู้สึกตัว แล้วความรู้ที่มันสว่างไสวอยู่มันก็ดับลง ความรู้ที่มันปลาบปลื้มที่มันยินดีที่มันมองอะไรแทงตลอดหมด มันดับลงพูบ ไม่รู้จะ พูดยังไงนะความรู้นั้น แล้วก็ เหมือนเราเกิดใหม่ เหมือนได้ชีวิตใหม่ ไม่รู้จะพูดว่าไง นะเป็นเป็นคนขึ้น <laughs> เราว่านะ ตอนนั้นอยู่ในกุฏินะนั่งภาวนาอยู่ เป็นกุฏิไม้นะตอนนั้น ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าชีวิตเราจะมาไปไม่เป็น นะงงตัวเองอยู่ดีๆก็รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเอ้า โอ้โหธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศนี่ทำไมถึงละเอียดสุขุมขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนมารู้มาเห็นธรรมะแล้วประกาศธรรมะประเภทนี้เป็นไปไม่ได้ ท่านไปรู้ได้ยังไง ธรรมะบทนี้ธรรมะ ประเภทนี้ คือสุดวิสัยของความรู้ของคน ที่จะไปเห็นสิ่งนี้ได้ ท่านไปเห็นได้ยังไง แล้วท่านสอนได้ยังไงไม่มีใครจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าแล้ว ไม่มีคำพูด เหนือคำพูดไปเลยเหนือทุกอย่างไปเลย ความรู้ที่พระองค์ท่านว่าชี้แค่ทางให้มาถึงจุดนี้ชี้ทางแค่ให้มาถึงความจริงนะ ชี้ทางเพื่อ ให้รู้ความจริงเพื่อให้เห็นความจริง ทำให้คนที่หลงทางมานานได้รู้จักหนทางไม่รู้จะพูดยังไงตอนนี้รู้แต่ว่า ได้ชีวิตใหม่นะ ที่เป็นคนขึ้น